สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเที่ยวทะเลนะคะ เที่ยวทะเลวันนี้เราก็จะมาพักที่เซ็นทารานะคะที่ชะอำมี ชายหาดสวยมากเลย แล้วก็มี ที่เล่นน้ำสวนน้ำแล้วก็มีหลายอย่างเลยค่ะโรงแรมนี้ก็น่านอนอยู่ค่ะ น่าพักดี เพราะว่า ติดกับชายทะเล มีร้านอาหารมีอาหารเช้า เราก็พักอยู่ที่นี่2 คืนนะคะแล้วเราก็ พากันไปดูทะเลกันเลยจ้า เรามาถึงที่พักก็เย็นแล้วค่ะแล้วก็เนี่ยเป็นทะเลตอนเย็น เด็กๆชอบมากเลยพอเห็นทะเลวิ่งลงไปเล่นเลยค่ะทะเลสวยมากคลื่นกำลัง ดีไม่แรงเกินไป เล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วเราก็พากันมากินข้าวค่ะกินข้าว มาทะเลก็ต้องกินอาหารทะเลเนาะแต่ พอตอนเช้าเขาก็จะมี อาหารเช้าให้ทานนะคะ ห้องละ2 คน พักได้ห้อง พักห้องละ2 คนอาหารก็2 คนแต่ว่าเด็กก็คือฟรีค่ะแล้วเราก็ มาเล่นน้ำวันที่2เราก็ลงเล่นน้ำ ไปดูชายหาดวันที่2กันเพราะว่าตอน มาถึงเราก็ไปดูชายหาดเนาะตอนเย็นอันนี้ตอนเช้าเราก็มาดูว่าบรรยากาศตอนเช้ามันจะเหมือนตอนเย็นไหม เพราะว่าแดดแรงมาก บรรยากาศสวยมากเลยค่ะริมทะเล น่ามาพักมากเลยตรงนี้ชายหาดชะอำเพชรบุรีเนาะนี่เป็นร้านอาหารตอนที่เรากินอันนี้ก็ชายหาด ก็จะมีม้าให้เราขี่ด้วยนะคะ แล้วมีที่นั่งเล่น เปลือกหอยเยอะมากแต่เราไม่ได้เก็บมานะคะเรา รักษาธรรมชาติเนาะ พอตอนเที่ยงเราก็มาเที่ยวที่เซ็นทรัลไม่แน่ใจว่าเซ็นทรัลอะไรเพราะว่าไม่ได้ถามลูก ไม่ได้ดูป้ายเนาะน่าจะเซ็นทรัลแถวๆนั้นละชะอำ ใหญ่มากเซ็นทรัลนี้ เราก็ พากันมาทานข้าวนะคะทานข้าวเที่ยง ก็ไม่ได้ทานข้าวนะคะทานชาบูMK หรือเปล่าไม่แน่ใจโอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวไปดูดีกว่าเนี่ย เรา เหมารถตู้ค่ะเพราะว่า10น่าจะ11คน11คนก็เลยต้องนั่งรถตู้มาเที่ยว ทะเลปีละครั้งนี่ใหญ่โตมากค่ะ เราเดินเข้าไปแล้ว มีเด็กงงเง ข้างในสวย ไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่เนาะ โรบินสันนี้ไม่เหมือน บิ๊กซีนะนี่สั่งแล้ว อาหารมาแล้วค่ะนี่ ชาบูหมูกระทะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย